ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเงาของตัวเองในกระจกไม่ขยับตามคุณ คุณจะทำยังไง เสียงกระซิบแผ่วเบาไอเย็นที่รดต้นคอ เงาดำที่ก้าวออกจากกระจก คืนนี้มันมาเอาตัวคุณไป หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมเตรียมพบกับเรื่องราวสุดหลอนที่จะทำให้คุณไม่กล้าสบตากระจกอีกเลย เปลวไฟดูให้จบแล้วคุณอาจต้องระวังกระจกในห้องของคุณเอง ป้ายเตือนกดดูตอนนี้ก่อนที่มันจะมองเห็นคุณก่อน ตามมีดทำครัว เงามืดในคืนฝนตก ฝนตกหนักกระทบหลังคาดัง เปาะแปะ ลมแรงพัดม่านบางไหวๆ แก้วนั่งตัวแข็งอยู่ในห้องเช่าแคบ ฮ่าฮ่าแสงไฟถนนวูบวาบลอดผ่านหน้าต่าง เขาหายใจช้าแต่หัวใจเต้นรัว เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากข้างนอก ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูท่ามกลางคืนที่ไม่มีใครมาเยือน แก้วจ้องไปที่บานประตูเก่า ฮ่าฮ่าก๊อกก๊อก คราวนี้ใกล้กว่าเดิม หรือเสียงมันดังขึ้นในหัวเขาเอง ลมหายใจของแก้วติดขัด เขาไม่กล้าขยับไม่กล้ามองลอดตาแมว แต่แล้วมือของเขาก็สั่นระริก ค่อยๆเอื้อมไปที่ลูกบิดประตู ก่อนที่มันจะหมุนเองจากด้านนอก ลูกบิดประตูหมุนเองช้า ฮ่าฮ่าเสียงแกรกกรีดผ่านความเงียบ แก้ว ชะงัก เลือดในกายเย็นเฉียบ เขาก้าวถอยหลังดวงตาจับจ้องไปที่บานประตู มันแง้มออกช่องว่างเล็ก ฮ่าฮ่าความมืดจากด้านนอกแทรกซึมเข้ามา แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีแม้แต่เงา ฝนยังตกสาดสายลงพื้นถนน แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างใน แก้ว เสียงกระซิบ แผ่วเบา ดังขึ้นจากในห้องด้านหลังเขา เสียงกระซิบนั้นเย็นเยียบ เหมือนลมหายใจเป่ารดต้นคอ แก้วตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ เหงื่อเย็นไหลซึมจากขมับ เขาอยากหันไปดู แต่สัญชาตญาณบางอย่างสั่งให้หยุดนิ่ง เงาสะท้อนในกระจกข้างเตียง เผยให้เห็นบางสิ่งกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา ร่างสูงผอมเกร็ง ผิวซีดขาวดวงตาดำสนิท แก้วกลืนน้ำลายหัวใจเต้นโครมคราม เงานั้นค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้ เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง อย่าหันมา เงามืดในคืนฝนตกต่อ แก้วกลั้นหายใจ ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง เสียงฝนกระหน่ำข้างนอกฟังดูห่างออกไป เหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงเขากับมัน เงาดำค่อยๆเคลื่อนใกล้ ไอเย็นแผ่กระจายไปทั่วแผ่นหลัง อย่าหันมา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงกระซิบอีกแล้ว แต่เป็นเสียงแหบพรากเหมือนดังมาจากโพรงลึก แก้วเม้มปากมือกำเข้าหากันแน่น แต่แล้วบางสิ่งสัมผัสไหล่เขา นิ้วมือเย็นเฉียบ เรียวยาวผิดมนุษย์ ร่างทั้งร่างของแก้วสั่นสะท้าน เงาในกระจกยิ้ม ริมฝีปากมันแสยะกว้าง กว้างเกินกว่าที่มนุษย์ควรจะเป็น แล้วเสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นหัวเราะเบาๆ หันมาสิ เงามืดในคืนฝนตกต่อ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเยียบ ก้องอยู่ในหูของแก้วเหมือนกังวานมาจากทุกทิศทาง หันมาสิ คำพูดนั้นลากยาว เหมือนเสียงของใครบางคนที่กำลังสนุกกับความหวาดกลัวของเขา นิ้วมือเย็นเฉียบกดลงบนไหล่ ช้าๆหนักขึ้น แก้วกัดฟันแน่น หัวใจเต้นแรงแรงจนเจ็บหน้าอก เขารู้ถ้าหันไป เขาจะได้เห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น แต่แล้ว แกรก ไฟในห้องดับลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงฝนเงียบลงราวกับถูกกลืนหาย และในเงามืด เสียงหายใจดังอยู่ข้างใบหูเขา ตอนนี้ แกเห็นฉันแล้ว ลมหายใจเย็นเฉียบรดอยู่ข้างใบหู ใกล้ใกล้จนแก้วรับรู้ถึงกลิ่นเน่า ฮ่าฮ่าหัวใจของเขากระแทกกับอกแรงขึ้น มือสั่นกำหมัดแน่น แต่ร่างกายกลับแข็งค้าง เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น ตอนนี้ แกเห็นฉันแล้ว เสียงนั้นเปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียงกระซิบอีกต่อไป แต่เป็นเสียงคลืดคราดแหบพรากเหมือนเสียงของอะไรบางอย่างที่ไม่มีลำคอ แก้วกลืนน้ำลาย แรงกดบนไหล่เพิ่มขึ้น เขาอยากจะหนีแต่ขาขยับไม่ได้ อยากจะร้องแต่เสียงขาดหาย ในเงามืดตรงหน้า บางสิ่งกำลังเคลื่อนออกมาจากกระจก เงาดำสูงชะลูด แขนขายาวเกินปกติ ดวงตากลวงโบแต่กลับจ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากแสยะออก เผยฟันเรียงซี่แหลมคม แก้ว มันเรียกชื่อเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ได้อยู่แค่ข้างหลังอีกต่อไป มันอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว แก้วตัวแข็งทืบดวงตาสั่นระริก เงาดำนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้วจริง ฮ่าฮ่าดวงตากลวงโบจ้องลึกเข้ามา ลึกเสียจนเขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไป ริมฝีปากมันขยับช้า ฮ่าฮ่า เสียงแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้ง แก้วมาอยู่กับฉันเถอะ เสียงนั้นไม่ใช่แค่ได้ยิน แต่มันดังขึ้นในหัวของเขา ความเจ็บปวดแล่นปราดเข้ามาในกะโหลก หัวของเขามึนงงราวกับมีอะไรบางอย่างบีบรัด ออกไป แก้วพยายามขยับปากพูด แต่เสียงที่ออกมาแผ่วเบาราวกับไม่มีแรง เงานั้นยิ้มกว้างขึ้น มุมปากมันสยะไปถึงข้างแก้ม นิ้วมือเรียวยาว ค่อยๆเอื้อมมาทาบบนใบหน้าของแก้ว เย็นเย็นจัดจนแสบผิว แล้วทันใดนั้น ไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่ง ภาพทุกอย่างสั่นไหว ราวกับโลกทั้งใบกำลังบิดเบี้ยว เสียงหัวเราะเบาๆของมัน ดังวงเวียนอยู่รอบตัว แต่เมื่อแสงไฟกลับมา เงาดำหายไปแล้ว แก้วหอบหายใจตัวสั่นเทา เขารีบถอยหลังหันไปมองรอบห้อง เงียบ มีเพียงเสียงฝนข้างนอก ทุกอย่างเหมือนกลับมาเป็นปกติ แต่แล้วสายตาของเขาก็สะดุดกับบางอย่าง บนกระจกข้างเตียง มีรอยมือ รอยมือยาวเรียวกดแนบกับกระจก เป็นรอยฝังลึกราวกับมีใครพยายามจะออกมาอีกครั้ง รอยมือบนกระจกยังอยู่ตรงนั้น ราวกับใครบางคนเพิ่งกดลงไปเมื่อครู่ นิ้วมือเรียวยาวเหมือนเงาดำที่แก้วเห็น รอยนิ้วยาวผิดปกติ หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง ขนบนแขนลุกชัน เขาหายใจถี่ถอยหลังไปช้า ฮ่าฮ่า แต่ไม่ทันได้ก้าวออกจากห้อง แกรก รอยมือบนกระจกเลื่อนลงมาเอง เหมือนบางสิ่งค่อยๆลากมือไปตามพื้นผิว เสียงเสียดสีเบาๆดังขึ้นครืดครืด แก้วตาค้าง นี่มันไม่ใช่รอยมือเก่า มันกำลังขยับตอนนี้ ออกไปเขาพยายามพึมพำ เสียงของตัวเองสั่นเครือ เงามืดเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งในกระจก ร่างสูงชะลูดค่อยๆปรากฏขึ้น แต่มันไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป ครั้งนี้ มันค่อยๆก้าวออกมาจากกระจก ขาเรียวยาวก้าวพ้นขอบกระจก มือซีดขาวเอื้อมออกมา ปลายนิ้วแหลมจิกลงบนขอบไม้ ดวงตาดำสนิท จับจ้องตรงมาที่แก้ว ริมฝีปากแสยะกว้าง ฉันบอกแล้วว่าแกเห็นฉันแล้ว เงาดำนั้นก้าวออกจากกระจก ช้าแต่มั่นคง เสียงฝนภายนอกเริ่มแผ่วลง เหมือนโลกทั้งใบกำลังเงียบสงัด แก้วตัวแข็งขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แต่เขาไม่กล้ากระพริบตาไม่กล้าหันหนี มันยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว สูงชะลูดผอมเกร็ง แขนขายาวเกินมนุษย์ ผิวซีดซีดจนเหมือนกระดาษเปียกน้ำ แต่มันยังไม่ขยับ แค่ยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองเขา แก้วพยายามหายใจเข้า กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่วห้อง แก้ว เสียงมันเอ่ยแหบพร่า แต่ครั้งนี้ มันไม่ได้ดังจากข้างหน้า เสียงนั้นดังมาจากกระจก แก้วเบิกตากว้าง สายตาเหลือบไปมองกระจกโดยไม่ตั้งใจ ในกระจก เป็นตัวเขาเอง แต่ไม่ใช่เขาในตอนนี้ ร่างนั้นยืนยิ้ม ริมฝีปากแสยะกว้าง กว้างกว่าที่ควรจะเป็น ดวงตากลวงโบ ร่างในกระจกขยับปาก แม้ไม่มีเสียง แต่แก้วอ่านออกว่า ออกไปแล้ว ที่นี้ถึงตาแก เพลง กระจกแตกกระจาย แสงไฟในห้องดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท เงาดำนั้นพุ่งเข้าหาเขา กระจกแตกกระจายเป็นเสียง ฮ่าฮ่าแก้วยกมือขึ้นป้องหน้า แต่ความมืดก็กลืนกินทุกอย่างไปหมด เงาดำนั้นพุ่งเข้าหาเขา ร่างของมันยืดออกอย่างผิดธรรมชาติ มือยาวเรียวเอื้อมเข้ามาใกล้ เสียงแหบพรากดังอยู่ในหัวของเขา ออกไปแล้ว ที่นี้ถึงตาแก แก้วพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขากลับขยับไม่ได้ ราวกับถูกยึดติดกับพื้น หัวใจเต้นรัวเหงื่อเย็นไหลอาบแผ่นหลัง ดวงตาของเขาสั่นระริก เงานั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเขาต้องหนี ในชั่วพริบตาแก้วตัดสินใจ เขากัดฟันรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย กระโจนไปข้างหน้า ผ่านร่างของเงาดำ สัมผัสนั้นเย็นเยียบราวกับจุ่มลงในน้ำแข็ง ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับไปทั่วร่าง เสียงกระซิบดังอื้ออึงอยู่ในหู อย่าไป แต่เขาไม่หยุด มือคว้าลูกบิดประตูหมุนสุดแรง ประตูเปิดออกกระทันหัน เขาพุ่งออกไปวิ่งผ่านโถงแคบๆของห้องเช่า เสียงฝีเท้าของเขากระทบกับพื้นกระเบื้องดังตึกๆฮ่าฮ่าแต่เสียงอีกเสียงหนึ่งวิ่งตามมา ตึกตึกตึก แก้วหันขวับไปมอง เงาดำกำลังวิ่งไล่ตาม ร่างของมันผิดรูปไปจากเดิม แขนขายืดยาวกวัดแกว่งไปมา ดวงตากลวงโบเรืองแสงในความมืด มันไม่ปล่อยเขาไปแน่ แก้ววิ่งสุดแรงเกิด ฝ่าความมืดลงบันไดของอาคารเก่า เสียงหัวเราะเยียบเย็นยังคงตามหลังมา หนีไม่พ้นหรอก แกเป็นของฉันแล้ว เขาไม่ฟังไม่สนใจ เขาแค่ต้องออกไปจากที่นี่ พอถึงชั้นล่างเขากระโจนออกจากตัวตึก ฝนยังคงตกหนักน้ำขังเต็มพื้นถนน แต่เขาไม่แคร์ เขาวิ่งต่อวิ่งไปตามตรอกแคบ ฮ่าฮ่าข้ามแอ่งน้ำที่สะท้อนแสงไฟถนน แต่แล้ว เงาสะท้อนในแอ่งน้ำนั้น มันไม่ใช่เขา แก้วชะงักดวงตาเบิกกว้าง ในน้ำขังเงาที่สะท้อนกลับเป็น ร่างของเงาดำ มันกำลังยิ้มให้เขา ก่อนที่ทุกอย่างจะพลิกกลับตาลปัตร เงาสะท้อนนั้นกระชากร่างของเขา โลกทั้งใบพลิกคว่ำ เขากรีดร้องมือคว้าหาทุกอย่าง แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกดึงจมหายลงไป ในวินาทีนั้นเอง แก้วลืมตาขึ้น เขายังอยู่ในห้อง ไม่มีฝน ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเงาดำ เขาหายใจหอบ หัวใจยังเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ ทุกอย่างเป็นแค่ฝัน แก้วค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ร่างกายยังคงสั่น เขาหันไปมองกระจกข้างเตียง มันยังอยู่ดี ไม่มีรอยมือ ไม่มีรอยแตก เขาหลับตาลงพยายามตั้งสติ อาจจะเป็นแค่ฝันร้าย แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงาของเขาในกระจกไม่ได้ขยับตามเขา ริมฝีปากในเงาสะท้อนค่อยๆใส่แยยิ้ม ดวงตากลวงโบจ้องตรงมาที่เขา